ครับสวัสดีครับ พ้อกันอีกคลิปครับมื้อนี้ สิมาแล่นว่าวสองห้อง เมตรแปดสิบครับ ติดกระสอบปูนครับดวง ลมเบาๆครับ นี่จุฬาก็ขึ้นนะครับ จุฬา นิ่งครับจุฬา มาเบิ่งว่าวสองห้องครับ เดี๋ยวนะครับ โอ้ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ หางเงาครับ หางผาสาฟ้าเกตม่วนครับ ลมบ่แห้งปานใดครับ หล่อนคู่กันได้ครับกับจุฬา ลมบ่ค่อยมีปานใดครับมื้อนี้ เป็นบรรยากาศตอนแลงวันที่สามสิบมกราครับ ขึ้นคู่กันเลยครับ ครับ ขึ้นดีทั้งสองครับ นิ่งครับจุฬาก็ได้ ลมบ่แห้งครับ สนูบ่ค่อยดังครับ ครับจบคลิปซ้ำนี่แหละครับ